วันนี้มาพามาชมเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กัดสีสวยๆเลยค่ะ ตาใหญ่ๆนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ baby เพียบ หัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามต้นนะ ไซส์ขนาดนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ราคาเบาๆไปเลย เจ้ากรุงไกเซอร์ล็อตล็อตนี้จะจัดส่งแบบตะกร้านะคะ ค่าจัดส่งเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ เป็นตะกร้าสองใบครอบนะคะ ตัวนี้ก็กำลังกัดสีสวย ตาใหญ่ๆจ้า เอ๊ะดูว่าเป็นเดนมาร์กนี่ ต้นส่วนใหญ่จะเป็นกระถางละสองต้นนะคะ จะมีสองหรือสามต้นขึ้นไปนะคะ ก็ไม่เชิงฟอร์มกอนะคะ แต่ว่า เราจะ อยากให้มันแบบออกมาหลายก้านมันจะได้สวย ตัวนี้กำลังกัดสีสวยมากเลยค่ะเนี่ย ดูต้นมันอยู่ไหนเนาะโอ้อยู่ตรงนี้เอง ว่าทำไมงองออย่างนั้นเนาะ โอ้ รากลงดินแล้วค่ะเห็นไหมคะ รากลงดิน รากเขาเดินไวมาก ความเข้มปีเลยไอ้ตัวนี้เป็นใบเก่าเขานะคะ ใบเก่า อันนี้ใบออกใหม่กัดสีสวย โดนแดดด้วย มีอยู่สามสี่ลายด้วยกัน ต้นนี้ ต้นนี้ สามต้นนะคะกำลังจะแทงหลอดใหม่อีก ช่วงนี้กำลังงงกับไกเซอร์กับเดนมาร์กนะคะ ดูมันปนๆกันไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนก็ ไลน์มาถามนะคะเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดู ไม่รู้มันเป็นไกเซอร์และเดนมาร์กเลือกเอาแล้วกันเนาะ ราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปถึงสามร้อยนะคะ ถ้าเป็นกระถางกระถางไซส์หกนิ้วนะคะ ช่วงนี้ปล่อยราคาเบาๆนะคะ แต่ว่าค่าส่งก็จะเริ่มต้นแพงหน่อยนะ เพราะว่า ส่งไปรษณีย์ไทยแพ็คตะกร้าสองใบนะคะ ค่าส่งก็เริ่มต้นประมาณร้อยกว่าบาทแล้วค่ะ แล้วก็บวกค่าตะกร้าเข้าไปอีกนะคะ นู่นก็เป็นไกเซอร์นะคะ ไกเซอร์กับเดนมาร์ก ไอ้ที่เป็นลายเล็กๆน่าจะเดนมาร์กนะคะ ตัวนี้ก็ น่าจะเดนมาร์กนะคะ สีหวานๆเจ้ากรุงเดนมาร์กหรือเปล่านะหรือเจ้ากรุงไกเซอร์ ดูลายเขา สวยมาก ลายนี้ก็สวย อันนี้ใบกุดไปหน่อย แต่ว่าต้นก็แข็งแรงนะคะ อืม ไกเซอร์ ถ้าใครอยากได้ไกเซอร์ทักมาได้นะคะ เราจะส่งรูปให้ดู ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคาไม่แพงแล้วแต่จำนวนต้นที่ยัดลงไปนะคะ มีหัวทุกต้นจ้า แต่ถ้าอยากได้ไซส์ baby ก็มีนะ ห้าสิบบาทกับ เจ็ดสิบบาทนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอยากได้ก็ทักมานะคะ เราจะส่งรูปให้ดูอีก นี่ อันนี้ยักษ์ใหญ่ของเราก็มีไกเซอร์ยักษ์ใหญ่หัวเท่ากำปั้น โอเคจ้า ทักมานะ เราจะส่งรูปให้ทุกคนดู ถ้าอยากได้ไปปลูกกันนะคะ ราคาแบ่งปันจ้า